นะครับแล้วตอนนี้ก็ แต่งชุดองค์ทรงเครื่องเรียบร้อย พร้อม ที่จะแบบว่าไปเป็นสังทองไม่ใช่ ไปเป็นไอ้นี่ละ เจ้าบ่าวเจ้าสาว โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องแต่ง ตัวเหมือนเดิม แต่รอบนี้จะออกแนวลุก
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
นะฮะ
รอบนี้จะออกแนวลุกแบบว่า
มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ความเป็นไทยนิดนึง
แต่มันก็จะอันนี้ของพี่
เออโอเคดูดีโอเคขึ้นเยอะเลยครับ
ว้า ว
เพราะผมแล้วมันจะยาวหน่อยมันจะ โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
มาปุ๊บถึงตาผมเลย
พุ่งลงมาใส่ตัวประดับของเรา กุมารทอง
เรียบร้อยแล้วของผมคือเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ตาพ่อผมละ ป่ะ แต่ตอนนี้กุมารทองกับอ๋อผู้ว่า <laughs> โอเค ผู้ว่าก็ได้
ผู้ว่าราชเกิน
ผู้ว่าราชเกินซะด้วยไม่ใช่ราชการ
สนุกไหมคะ
แล้วตอนนี้ กุมารทองมาอีกหนึ่งตนพร้อม
กุมารทองมาก่อน
ตอนนี้สองคนแล้วกุมารทอง แล้วก็มี ผู้ว่า ราชเกิน
แล้วเหมือนด้วยนะ กับภรรยาพูดว่า
นี่ เดี๋ยวรอดูตอนไปถ่ายดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงก็จะเป็นกุมารทอง
เดี๋ยวเราเตรียมรองเท้าให้คุณพ่อด้วย
อย่าลืมเอาน้ำแดงมาถวายผมด้วยนะฮะทุกคน
รองเท้า
มีแต่ต้องยืมน้องเขา
เราเป็นกุมารที่ไฮเทคนิดนึงก็คือมีแว่นตาไม่พออันนี้อาจจะแบบธรรมดา ใส่หูฟังด้วยไม่ธรรมดานะฮะกุมารทองมีนาฬิกา
อย่ายืนค้ำหัวแม่นายกู ก้มลงไปประเดี๋ยว
เอาละ
ตกใจ
นี้
งง
ก็คิดว่าของเข้าแล้ว
อยู่ดี
คิดว่าของเข้า เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปถ่ายกันเลยนะฮะเพราะว่า น่าจะเรียบร้อยแล้วผมน่าจะเสร็จแล้ว ถึงเวลากุมารทองแล้วนะทุกคนตอนนี้ เรามีกุมารทองมาแล้วก็เดี๋ยวกุมารทองที่สองตามมา สวัสดีครับ ป้านห้องดูขลังเหลือเกินอ่ะ โอ้ยอยู่อย่างนี้ตอนคืนบ่ไหวได้นี่ ไม่เคยเบอร์ไทย ตายแล้ว
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
วางวาง
อันนี้ค่ะ
วรรณคดีนางวรรณคดี
ยิ้มนะครับหนึ่งสอง โอเคครับยิ้ม หนึ่งสอง ยิ้มนะครับหนึ่งสอง
ถึงเวลากุมารอย่างพวกเราแล้วนะฮะตอนนี้
หล่อไปอยู่ข้างหลังเลยครับผม
อ่ะกุมารสองคนเริ่มแล้วฮะแล้วตอนนี้ไม่มีคนถือกล้องแล้วฮะทีนี้
โอเคครับผมยิ้มนะครับพร้อมนะครับ ยิ้มหนึ่งสองคุณพ่อคุณแม่มองหน้ากันหน่อยได้ไหม
มองหน้ากันหน่อยฮะ
เด็กๆปิดตาหน่อยอุ้ยคุณพ่อคุณแม่มองตากันโอเคหนึ่งสอง
มีตัง มีตัง
โอเควางที่ตักเลยครับโอเคพร้อมหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง คุณแม่มองกล้องคุณแม่มองกล้อง หนึ่งสองท่านขุนทั้งสอง หนึ่งสองฮึบยืดตัวขึ้นฮึบหนึ่งสองโอเคงั้นแหละพร้อมอย่างนั้นแหละครับผม พร้อมนะหนึ่งสอง
เรียบร้อยฮะเราถ่าย
ต่างเล่นตัวสีดำหรือเปล่า
ชุดไทยไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว เราจะลงไปเลือกรูปกันแล้วไป ตอนนี้แต่งชุดกลับมาปกติเพราะว่าตอนนี้เสร็จแล้วฮะรู้สึกว่าสนุกเป็นวันที่สนุกดีที่ได้แบบว่า มาถ่ายมาอะไรเงี้ย <laughs> ปกติเป็นคนไม่ค่อยออกมาเลยไง ตอนนี้แล้วเราคือต้องรอรูปลงคอมด้วย